ReaperX Shop ร้านขาย Robux rate สี่จุดห้า ถึง เก้า มีทั้งระบบกลุ่มและ ไอ ดี Pass เข้าไปซื้อกันได้ที่ลิงก์ด้านล่างเลยนะครับ โย่ทุกคนตอนนี้ช่อง Silserker มีเสื้อแล้วนะครับ สามารถเข้าไปดูตามลิงก์ด้านล่างได้เลย เย้เฮ้สวัสดีครับยินดีต้อนรับสู่ช่อง Silserker นะครับ และวันนี้เราอยู่กับเกม Build a Boat for Treasure นั่นเอง ในวันนี้พี่ได้มา collab กับช่อง xaomsakarin แล้วก็ช่อง ohm oof นะครับ นี่ ก็วันนี้เราจะมีหัวข้อให้สร้างกันของแต่ละ channel นั่นคือ นกเพนกวินนั่นเอง โดยหัวข้อนี้ทุกคนจะต้องสร้างเพนกวินเป็นของตัวเองนะครับ โดยพี่จะให้จับคู่กันคู่ละสองเออคู่มันก็สองคนอยู่แล้วเนาะ
เราสองจุดห้าคนเลยไง
สองจุดห้าคน
มามาจากไหนครึ่งคน
ครึ่งคนเหรอ ครึ่งคน
โอเคก็
ครึ่งคนครึ่งสัตว์
นั่นแหละ จับคู่กันเลยมา ก็ขอบคุณรถตุ๊กๆสวยๆจากช่อง ohm oof ด้วยนะครับ
ตื้อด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 ื้อ
มา โอ้โหจับคู่กันก่อนนะ
คู่กัน
คู่เหมือนเมื่อกี้ก็ได้ที่เราจับกันไว้อะ
ได้ได้ สร้าง
มาอิงมา
ใครเป็นใครกับใครบ้างนะ
จะสร้างอะไรอ่ะ
พุทธกับออมก็ได้
ผมว่าเราควรแยกทีมนะเราก็ใช้บล็อกของทีมนั้นที่หามา
เนี่ย
เออใช่ควรแยกทีมเพราะฉะนั้นไปพุทธเราไปสีขาวกัน
ให้สร้างเป็นเรือแพนกวินหรือหุ่นยนต์เพนกวินอ่ะ
เอ๊ะ
ตัวเพนกวินเลย หรือว่าจะสร้างเป็นไอเดียของเราก็ได้นะ เป็นเรือที่มีเพนกวินอยู่ก็ได้แต่พี่ว่าจะสร้างเพนกวินเป็นตัวเลย
เพนกวินหน้าตายังไงวะ
ครับ
แทน
ทำเหมือนเรือของลูฟี่ดีกว่าแต่เปลี่ยนจากหัวเป็นลูฟี่เอ้ยหัวเป็นไอ้แพนกวิน
มีเวลาจำกัดไหมครับ หัวเป็นลูฟี่
หัวลูฟี่
ฟังเดียวน่าสนใจ
กดผิดอีกแล้ว
จับเวลากี่นาทีเนี่ย
ถ้า
สิบนาที
สิบนาทีทันไหม ให้เวลาสิบสองนาที
แป๊บหนึ่งนะ พี่พี่แล้วแล้วผมจะสร้างยังไง
พี่ออมพี่ออมเปิด share mode เปิด
มา
share mode เปิดเป็นไหม
เปิดไงอ่ะ
อิงมาเรามาสร้างเพนกวินกันดีกว่า
กดเอ่อที่ช็อปกดรูปฟันเฟืองครับอันบนสุดเลย share mode
ขอบฟันเฟืองอ่าอันบนสุด
อิง
ท็อปซัดอ๋อโอเคเจอแล้ว
อิงพี่ว่าเราสร้างแบบ original เหมือนพี่ดีกว่าเนี่ยเนี่ยเนี่ยสร้างจากอย่างนี้เลย
ไม่ไม่พี่เน็ตเน็ตระเบิดแล้วพี่
ขึ้น
ขึ้นยัง
อิงพี่ว่าทำอย่างเงี้ยมันขึ้นโมเดล
อ๋อตอน
ทรี ดี ง่าย
โอเค
อ๋อโอเคโอเคโอเค
มา
อย่างแรกที่เราควรทำเราควรหาแบบ
พุทธเรา
ทางพี่ป๊อป
ต้องหาแบบเหรอเราเคยเห็นเพนกวินไหมล่ะชีวิตเนี้ยเคยเห็นเพนกวินสัก
อืม เอาเลยเหรอโอมสร้างเลยเหรอ
ไม่เคย
ครั้งหนึ่งไหม
ไม่เคย
โอมแชร์โอมแชร์ได้ไหมอ่ะ
อะไรวะไม่เคย
เคยเห็นแพนกวินอยู่
เอ้ยไม่มีไม่มี
ในนงในเน็ตอะไรเงี้ยไม่
อ่ะในแบ็คแมนอ่ะ
แบท
เคย
ไม่
แมนเหรอ
เห็นเหรอ
ผมผมไม่เล่นเฟซผมไม่เล่นอะไรเลย ผมไม่ทำอะไรเลย
อิง
ไป
วางแผนเอาไว้แล้ว
พี่จำไม่ได้ว่า
Google ครับรอเลย
ไหน
เพนกวินหน้าตาเป็นยังไงแล้วพี่ลืมแล้ว
เพนกวินคืออะไรวะเพนกวินคืออะไรวะ
มาหาบล็อกดำๆมา
มีโคล่า
เปลี่ยนสีเอาก็ได้นี่
เออเป็นสี
เออว่ะ
คำถามแรกเพนกวินคืออะไรวะ
ผมผมหาแบบแบบนึง
อิง obsidian พี่หมด
ไม่เป็นไรพี่เปิดแชมป์หมดเอาพี่เปิดแชมป์
ครับรอดูไปเนี่ย
พี่ออมผม พี่ออมพี่หวังพึ่งผมไปเยอะมาก
เหลือเวลาอีกสิบนาทีแล้วนะครัช
ก็พี่ไม่มีก็พี่ไม่มีของเก้าพันเลย
เอ้ยเหลือเวลาแค่นี้เหรอ
ใช่เหลือสิบนาทีแล้ว
ไม่เสร็จเลยเหรอ
เฮ้ย
ผมว่าปรับ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยดูฝั่งนู้นดิดูฝั่งนู้นดิ
ผมว่าปรับ เถอะ ปรับเขาเขามีการโจมตีมาด้วยอ่ะ
ดูสีน้ำเงินดิดูสีน้ำอ้าวดูดูเขาเขา
พี่ออมไม่นะ
น้ำเงินมีการโจมตี
ก่อกวนผมมาทุกคน
โอ้ยแย่จริงแย่จริง
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ต้องสร้างไม่ใช่โจมตีกัน อิงรู้สึกเพนกวินเราเริ่มเป็นรูปเป็นร่างขึ้นมาแล้วนะ ต่อเลยต่อเลย
เอ้ย
มันมันมันดูเหมือนท่อ
เฮ้ย
มีอันนึงติดใช่ไหม
สักอย่าง
อิงพี่ว่ามันเอียงอ่ะ เราต้องเติมข้างๆหน่อยปะ
ให้เขาดึง
หนึ่ง
ไปแล้วพี่ออม reset character นะผม
ดึง
reset character
เนี่ยนะ
อุตส่าห์สร้างขา ลบขาทำไมลบขาไม่ทำไมวุฒ
โอ้
มีคนขโมยขาลักขโมย
ไม่รู้
ไม่ไม่ไม่เพนกวินเราดูดูในภาพครับมันเป็นตัวอ้วนน่ารักน่ารัก
ขา พี่เซียวไม่โกงเลยพี่เซียวเอา
เออว่ะ
ช้างเหรอ
บล็อกนีออนเลยพี่
แต่มันแต่มันก็ต้องมีขาหน่อยไหม
อิงพี่ว่าหัวมันต้องกลมๆหน่อยปะ
ไม่ไม่ไม่มันโผล่มาแค่เท้าก็พอแล้วเพราะแบบมันอ้วนไงไขมันมันลงไป
พี่ซิวปิด ถ้า
อ๋อ
ทับอ่ะ
ถ้าพี่จะใช้บล็อกนีออนนะพี่เออเอาพี่พี่ปิดพี่ปิดแท็บ
อืมอืมอืม มันคือบล็อกอันไหนเนี่ยเนี่ย
พี่เซียวเร็วๆพี่ผมรู้ว่าพี่ทำได้
คือพอไม่ได้ใช้ตลับเมตรแล้วมันนิ้วเมื่อยนิ้วมากเลยเนี่ย
ก็เหมือนไก่พี่อะสร้างยังไงก็ได้แล้วพี่
อันนี้อันนี้อย่าลืมท้องเพนกวินสีขาว
เออเออนี่กำลังเปลี่ยนนี่ไงโถ่เอ้ย
ใจเย็น
พี่เซียวพี่เซียวไม่โกงเลย
จริงเหรอท้องเพนกวินสีขาวเหรอ
ใช่ท้อง
สี
ใช่
สีขาว
ขาวโซเคนเป็นสีขาว
ฮ่ามีคนก็รู้จักเพนกวินเหมือนผมแล้ว
เพิ่งรู้นะเนี่ย ตอนนี้เปิดเพนกวินปั๊บ
เรียบร้อย
search Google เพนกวิน
เดี๋ยว
อ่า
แพนกวินคืออะไร
เราได้เปรียบแล้วพี่
เฮ้ยอย่าอย่าโจมตีกันดิ ไปสร้างไป โอ
เพนกวินเขียนยังไงวะอ๋อเพนกวิน
้
อ๋อโอเคเพนกวิน
แพนกวินอ่ะตัวร้ายในแบ็คแมนอ่ะ
อ๋อ
เดี๋ยว
อย่างงี้นี่เองได้ได้
อ๋อ อ๋อโอเคโอเคสร้างคนสร้างคนที่จะสร้างไอ้นี่ทำไมสร้างคนสร้างคนสร้างคน
นะครับมาดีสร้างครับ
อิงทำให้มันเป็นกลมๆกว่านี้นี่มันยังแบนๆอยู่เลย
ตั้งคน คนใจสู้
ต้องเติม
พี่ป้า
โอ้
นี่เรา
พี่มันมันต้องเบิร์ด
นี่เราเสียเวลาครึ่งแรกไปกับการเติมอะไรเนี่ยดำๆ
พี่ต้องอาศัยการ
ผ่านไปแล้วสามนาทีครับทุกคน
โอม
โอ้พี่ต้องอาศัยการ
โอ้ทำไมเวลามัน
โอม
คิดในหลักพี่
เร็วจังเลยพี่ออม
เอ้ยใช่อิง ท้องขาว ท้องขาว
ใช่เหรอพี่ป๊อป
เสียงมันวุ่นวาย
เติมท้อง
พี่ทำอะไร
มาก
สีขาวด้วย
ไม่ได้พูดพี่ขอโทษ
ท้องขาวท้องขาวเออนั่นแหละท้องขาว
เก่งเก่งพี่ป๊อปเก่ง
ถามหน่อยนี่คือนกเพนกวินหรือนกฟลามิงโก้
เก่ง
ท้องขาวเออนั่นแหละเพราะพี่นั่นแหละท้องขาว
พูดพี่ทำอะไรไม่ได้พี่ช่วยเราไม่
เออ
เออเนี่ยถูกต้องแล้วเนี่ยท้องขาว
ได้พี่ขอโทษ
เฮ้ย
เปิดกล่อง
อิงมันสูงไปที่ลบออกอันหนึ่ง
พี่เปิดกล่อง
ฮะ
เนี่ยพี่
พอพี่เปิดถ้าพี่ได้บล็อกมาพี่
เพนกวินปากสีเหลืองใช่ไหม
วางแล้วก็ช่วยผม
ใช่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  พี่อย่าลืมไฮไลท์เพนกวินพี่นะ
อ๋อได้เลยอิง เดี๋ยวพี่หาก่อน
ลูกตามาตาจันลูกตามาตาจัน
ใช่บล็อกนี้ป่ะมัน มันคือบล็อกอันไหนวะ หนึ่งทำไมมันกดภาษา
มันคือมันคือบนี้ โอม
อะไรไม่รู้
ฝั่งนั้นทำไมเขาดู
อย่าง
ก็บอกว่าไม่รู้
สามัคคีกันจังเลย
อย่างอย่าง
ผมเสร็จผมก็จะเสร็จละเก่งเกิน
อย่างกับนกฟลามิงโก้เลยอะ
นกฟลามิงโก้เหรอ พี่ว่ามัน
ทำไมมันบั๊กอย่างนั้นวะนะ
มันขาด มันขาดปีกไหมอิง
โอ้ขาดปีกใช่พี่ขาดปีกเอาเอาปีกแบบต่อเท่เลยพี่
เหลือห้านาทีครับ
หล่อเท่ใช่ไหม โอ้เออใช่เหลืออีกห้านาที
โอ้
โอ้มันเร็วจังอะ
เท่านั้น เร็วสุดๆ
พี่เชื่อผมปีกปีกปีก
ห้านาทีมันต้อง
ไม่ได้กะให้มนุษย์สร้างทันเลย
บล็อกบล็อกบล็อกนี้พี่ เอาปีกบล็อกนี้เอาปีกบล็อกนี้เอาปีกบล็อกนี้
ห้านาทีนี่ให้เดอะแฟตนั่งทำใช่ไหมเนี่ย
หืม
เอาเอาปีกงั้นเหรออิงได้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 
อะไรนะ
เดี๋ยวเดี๋ยวย้อมสีที่หลังพี่เดี๋ยวย้อมสีที่หลังเดี๋ยวย้อมสีที่หลัง
ทำก็เป็น
เกิดการสื่อสารข้ามทีมแล้วเนอะเนี่ย
เฮ้ยได้มีมี spy มาสอดแนมเพนกวินเรา
พี่ออมเราต้องทำให้เพนกวินคล้ายๆแบบมากที่สุด
ไม่นะเพนกวินสุดสวย
ใช่เราต้องทำมามาเดี๋ยวพี่พี่จะช่วย
ตัว
เอ้ยดีอ่ะอิงเดี๋ยวพี่
ในหน้าที่พี่เองพี่จะทาสีดีที่สุด
เดี๋ยวพี่ทำขาเพนกวิน
ได้พี่พี่ทำขาอย่าผมทำปีกอย่าผมทำปีกอย่าผมทำปีก
เดี๋ยวพี่จะช่วยทาสี พี่ไม่มีบล็อกเนี่ย
เอาเอาบล็อกไม้มาย้อมสีก็ได้นะ มันก็ใช้แทนได้อยู่
ไม่เป็นไร
พี่ออม จะที่ผมสังเกตทำไมด้านหลังมันโล่งจังเลยเพนกวินเรา
เอาอิฐมาเลยแล้วกันเอาอิฐมา คือประเด็นคือเราไม่มีนี่ไงเราไม่ได้มีไอตัวเขาเรียกอะไรนะ
ที่จริง
ตลับเมตร
เอ่อ ตลับเมตรใช่นั่นแหละผมเลยเสียเปรียบไงเนี่ย
ไม่พี่ไม่ได้ใช้ตลับเมตรนะเห็นอย่างเงี้ย
พี่พี่
พวกผมไม่ได้ใช้เลย
เออทีมเราไม่ได้ใช้ตลับเมตรเลย
เฮ้ย ก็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 ทีมผมใช้ไง
<laughs>
ผมเลยช่วยไม่ได้เนี่ย
เนี่ย
โอ้เขาไม่มีตลับเมตรอยาก
พี่ปอช่าง
ไม่มีตลับเมตรอยากช่วยอ่ะ หรือ
อะไรรู้จักเปล่า
ผมต่อเติมปีกให้มันสมบูรณ์ก่อนพี่ปะปะปีกมันไม่เท่ากัน
เฮ้ย
<laughs> ปีกไม่เท่า
เฮ้ยทีมผมเฮ้ยทีมผมตัวมาแล้วนะ
ผมผมตัวมาแล้วผมผมได้ตุ๊กตาแล้วผมทำมันปีกอยู่ตอนนี้เพนกวิน
ครึ่งตัว เงี้ยว
เหลือเวลาสี่นาทีเท่านั้น
เพนกวินบินได้เปล่าวะ
คนต้องรีบจัดจานแล้วนะครับ
เขาเรียกว่าเวลาไม่ได้การมนุษย์เลย
เพนกวินบินได้เปล่าวะ
อิงพี่ว่าเราควรเติมโมฮอคเรืองแสงให้เพนกวินด้วย
ผมว่าสิ่งที่เราควรเติมคือเวลา
โอ้ม โอ้มแล้วแล้วขา
ไม่เนี่ย <laughs> ก็เดี๋ยว
ไหนขามันนะ
พี่ผมว่าจะปากมันเล็กเกินอ่ะใช้ปากแบบผม
พี่ปอ
อยากช่วยทำมากเลยนี่
ผมมีปากแนวผม
ปกติเพนกวินมันมีหางไหม
พี่รู้สึกพี่จะช่วย
มี
นี่
มีนิดนึงอ่ะพี่เหมือนก้อน
มีใช่ไหม
นิดเดียว
กลมๆอ่ะก้อนกลมๆอ่ะพี่
คล้ายๆคล้ายมันหางเต่าอ่ะ
หางเต่าใช่ไหมนึกก่อนนะหางเต่าหน้าตาเป็นยังไง
เต่า เต่าคืออะไรอ๋อเต่า เต่า
เต่าน้อย
มันหาตัวปากเป็ดอะ
อ๋อ
โอ้โห
เฮ้ยโอมตุ่ม
เออ
<laughs> มันช่วยได้เยอะเลย
ปักเป็ดปัก โอมตุ่มปักเป็ดมันอันนี้ไม่ใช่เหรอหางมันยาวไม่ใช่
เติมหางเติมหางอิงเติมหาง
หางมันเป็นแบนๆน่ะเหมือนที่ที่ไอเนี่ยอะไรวะที่ตะไบเล็บอะ
เหลือสามนาทีแล้ว
ทำไมเนี่ย
มันมีปีกไอ้ยมันมัน
เพิ่มเวลาเถอะ
พุทธพุทธมันมีปีกเหมือนมันไม่มีปีกเลยอะ
หางหางมัน
อ๋อเขาใช้สีโอ้ยทำไมสังเกตนี่ไม่เห็นเลยอะ
อิงหางเต่ามันเป็นอย่างนี้เหรอ
ไม่รู้อ่ะพี่
เฮ้ยคุณยิงแต่เพนกวินผมไม่พังนะครับจะบอกให้
ถ้าเปิดปีก็หายหมด
แฟนกินพวกเราได้อันดับหนึ่งแล้วพี่เชื่อผม
แพนกิน
เพนกวิน
แฟรงกิน
แฟนกิน
แพงกิ้ง
พี่ว่าต้องพี่ว่าต้อง
แฟนกิน
ไหนแก
ลบรอยต่อ
แพนกินไหน
พี่ว่าต้องลบรอยต่อของหางหน่อยเออหางเท่มากเลย
อันนี้อะไรนะอันนี้สีขาวปะมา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 
สวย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 
ต้องช่วยผมแน่
ว้าวน่ารักเหมือนไก่พี่เลยอ่ะ
เดี๋ยว
ว้าว
ไม่ต่างกันเลย
มาแล้วมาแล้วมาแล้วเป็นตัวแล้วของเราเป็นตัวแล้วใช่ไหม
ขอเป็น spy แป๊บนึง
ตอนผมขึ้นเป็นตัวนานแล้ว
โอ้เดี๋ยวไป spy แป๊บนึงนะ
โอ้ยพี่อิงพี่ติดในเพนกวินออกมาได้ละไม่อย่ายิง
ๆผมคิดว่าอย่างนั้นนะ
อย่ายิงให้กินสุดน่ารัก
อ๋อ
งั้นพี่จะเอาไข่แปะไว้ตรงนี้นะมันจะได้เหมือนเพนกวินกกไข่
เหลือเท่าไหร่เวลาเท่าไหร่
นี่พี่เพนกวินแบบแบบ
เวลาเหลือเท่าไหร่
original นี่
สองนาทีครับ
original
สวย
โอเคทันทันทัน
เออรู้จีนะ เออใช่อิง original
เอ้ยจมูกสีเหลืองนี่
เอออิงเรายังไม่มีจมูกเลย
จมูกหรือปาก
ปาก
ปาก
จมูก
ปาก
ปาก
จมูก
ไม่มี
ปาก
ไก่
ปากมันอยู่
ไม่มีจมูก
ปาก
เราจะลั่นเราจะลั่นต่อไปจมูก
ปาก
ไป พูดตาหาย
นี่พี่ปากแบบเนี้ย
ไม่มันเหมือนชะมด แต่ก็ได้อยู่นะอิงใส่มา
เนี่ยปากเนี้ย
เดี๋ยวพี่เดี๋ยว
พี่ออมเชื่อ
เหมือน
พี่เดี๋ยวพี่เติมจมูกให้ก่อนเดี๋ยวไม่ทัน
ผม จากเอาเราค่อนข้างสูงอยู่
เนี่ยเหมือนแล้วพี่เหมือนมาก
อะไรนะ
เชื่อเชื่อผมเราต้องรอดพี่ออมเพราะฝั่งเขา
เลยนะ
เออ
ฝั่งอื่นเขาดู
เหลือสองนาทีแล้ว พี่เติม
<laughs>
แล้วฝั่งเราก็ยังมีความสามัคคีกันอยู่นะ
จมูกแล้วอิง เพนกวินน่ารักสุดๆไปเลยอิงพี่มี option เสริม
เออเราต้องเรา ทำไมเพนกวินเป็นอย่างนั้นน่ะ
อะไรอีกพี่
หัวนมดาว
เราไปดูเราไปดูเพนกวินพี่สี
ทำไมอ่ะมีใครมีปัญหากับเพนกวินพี่ออกจะน่ารัก
เราชนะ
เราชนะ
เพนกวินน่ารักจะตาย
โอ้
เราชนะแล้วเราเราชนะแล้วพุทธเราชนะแล้ว
แหมทำไมมั่นใจกันขนาด
โห
อะไรพี่ป๊อป
นั้นนะเนี่ย
เนาะ
เหลือหนึ่งนาทีสุดท้ายครับ
เฮ้ยหนึ่งนาทีสุดท้าย
แพนกวินแต่เป็นระบบขับเคลื่อนมัดแตงดอทชาเลนเจอร์เอาป่ะ งงงง
อิง
งง
สิบ
อิงพี่ว่าต้อง
เก้า
งงดิ
คนถือเพนกวิน
แปด
ไหนลอง
เอ้ย
เจ็ด
ลองนี่ออกลองลอง
คุกกี้
หก ห้า
คุกกี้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 
สี่
สาม
สาม
สอง
สอง
หนึ่ง
หนึ่งหมดเวลา
คุกกี้
โอ้ยหมดเวลาเฉย
ครับ นี่เรานี่เราต้องเอาไปขี่แข่งกันด้วยป่ะเนี่ย
ไม่ไม่เป็นไรก็ได้นะของพี่ไม่ได้เน้นไม่ได้เน้นขี่เลยเนี่ย
ถ้าเน้นแข่งเอาว่าชนะ
ฝั่งเราเอาน่ารักอย่างเดียว
ตอนนี้แค่ผมว่าผมชนะ
เฮ้ยทำไมอิงมั่นใจถามพี่ยัง
เฮ้ยได้อยู่
ทำไมไม่ใจเลยขนาดนั้น
เอาซีเดียทั้งอันมา
เฮ้ยผมบอกเลยเพนกวินผมบอกเลยเพนกวินผมน่ารักสุดนี่
เอาไปเทียบกัน
ผมน่ารักกว่า
แต่เดี๋ยวอย่างนั้นก็ยังดูเป็นเพนกวินอะ
อย่างน้อยๆก็ดูดูเป็นเพนกวินไม่เหมือนกับใครก็ไม่รู้ที่มันมีอะไรขึ้นอยู่บนหัวนะ
ทำไมอ่ะ
ก็ไม่ว่า
โอเคนี่ก็เป็นเพนกวินของฝั่งพุทธกับฝั่งออมนะครับดูมีความน่ารักมากตัวกลมปุ๊กเลย
ออกมาแล้ว
อืม
ตัวเหลี่ยมไม่ใช่เหรอพี่
เฮ้ย เออเหลี่ยมก็ได้
มันโกงตรงไหนเนี่ย
มันมันดูกลมนะ
แต่มันไม่โกงไงมันเหลี่ยม
อืม
อืม
เฮ้ยแต่ก็ดูดีนะดูดีมาก
โลกมันกลมสังคมมันเหลี่ยม
เอ๊ะ
เฮ้ย
เฮ้ยพี่
เฮ้ยเป็นเพนกวินนีออนถลายพื้นด้วยแต่ข้างหลังคืออะไรทำไมมันเรืองแสงที่ตูด <laughs> คืออะไร
เทอร์โบไงพี่
มันเป็นเทอร์โบ
เทอร์โบเพนกวินเหรอ
อ้อมกดตัวอะไรอ่ะ
เป็นเพนกวินที่มีหางเหมือนปลาพี่ออมดูสิ
เฮ้ยแต่ดูดีอ่ะ
<laughs> ดู
น่ารัก
ดีดูดีแล้ว
นี่คือ
ดีดีดี
อ้อม
นี่
กดตัวอะไรดิ
แต่สู้พวกผมไม่ได้หรอกนะ
เฮ้ยสวยมาก สวยมาก
สู้พวกผมไม่ได้หรอก
อ้อมเอาเลยไหม
เฮ้ย
ใช่สู้เราไม่ได้หรอกใช่
อ้อม
เฮ้ย
งั้นเราพี่ออมเราชนะแล้ว
เราไปดูเพนกวินทีมพี่ซิวกันดีกว่า
ยังมัน
เอ้ยไปไป
ชนะแล้วพี่ซิวชนะแล้วชนะแน่นอน
ไหนไหน
ก็มี
เราไปดู
มามา น่ารักเปล่าเพนกวินทีมพี่
อันนี้ไก่ไหมเหรอ
ยังไม่ได้แป๊บ
ไก่
ไม่นี่
นึงยังไม่
นี่นี่นี่มันเพนกวินดูเป็นไก่ได้ไงมันเป็นเพนกวินที่มีโมฮอคสีแดงและมีขางดงาม
แป๊บนึงแป๊บนึงผมขอ
เหมือน
นี่มันไก่
ขา
เราชนะพี่ออมเพนกวินเราน่ารักมากเลย
ครับ นี่มันไก่
มันไก่
ไม่ใช่
ก็ไก่
คุณสร้าง
ไก่
อะ
ผิดโจทย์พอดีอ่ะ
ไม่นี่มันก็อดซิลล่า
มันเป็นเพนกวินที่มีโมฮอคสีแดงและชอบกินคุกกี้ น่ารัก
มันคือไก่ครับพี่
นี่มันมีนมดาวด้วยเห็นไหมเนี่ย แล้ววางไข่ด้วยเพนกวินมีไข่
มีนมดาวด้วยรู้
แล้วดูขาดิขาขาอย่างกับนกกระจอกเทศเลย
น่ารัก แล้วดูหางเพนกวินก่อนนี่
เดี๋ยวนะแป๊บนึงนะพี่
พี่
พี่ซิวทำไมเพนกวินขาพี่
ไม่ปกติปกติมันต้องทำอย่างนั้นไง
อยากอยากกับขานี่เลยอ่ะนกกระจอกเทศ
เวลามันกกไข่
ไม่
ไม่พี่เพนกวินเพนกวินขาเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
อ่ะ น่ารักจะ
ใช่ป่ะเพนกวิน
ตาตามติดไป
ตาย
ไม่ได้ออกเป็น
เดี๋ยว
ด้วยนะ
ไข่ปะ
ไอ้จุดไอ้จุดตรงนี้คืออะไรจุดตรงเนี้ย
ตาตามยันติดนะ
เพนกวินมันออกไข่นะ มันจะชอบกกไข่เวลายืนกันเยอะๆอะ
ไอ้จุดตรงนี้คือจุดอะไรอ่ะ
แต่แต่แป๊บนึงนะพี่
ก็ไข่ไงกกไข่อ๋อ
ขาเพนกวินไม่ได้ยาว
ไม่ใช่
สะดือ
ขนาด
ตรงเนี้ย
มันคือสะดือ
นี้นะพี่
สะดือ
จุ่นถ้ามองด้านหน้า
สะดือ
มันคือสะดือจุ่น
พี่เพนกวินเพนกวินขาไม่ได้ยาวพี่แล้วอย่างหนึ่งคือเพนกวินขาไม่ขาดนะพี่
<laughs> อ๋อเมื่อกี้ลบเพลินรีบสร้างไงเวลามันจะหมด <laughs> นี่นี่นี่หาง
<laughs>
หางน่ารักเปล่า หางเต่าที่เราบอกอะ
เอ่อ
คีเมล่าเลยนะ
แต่เพนกวินไม่มีหางนะพี่
มี พวกเราบอกเป็นขึ้นมีหางไว้เหรอ
มันไม่ได้ยาวขนาด
เมื่อกี้พวกเราบอกตอนสร้างอะพี่เลยสร้างหางเอาอย่างเงี้ย
เพนกวินไม่มีหาง
หางมันไม่ได้ยาวขนาดนี้มันมีพี่ มันมี มันมี
เอามีเหรอ
นี่ตา
มีมี
เออขอพูดเลยหน่อยนะ
พี่ซิลพี่ซิลเราชนะแล้วพี่
ฮะ <laughs>
ที่ที่ที่ดูดู
โห
พี่ออมพี่ออมแต่ผมสร้างหางไว้แล้วถึงพี่ยังไม่รู้ก็ตาม
มา
อ่าฮะ
เออโอ้โหไม่เป็นไรเว้ยเนี่ยแหมทุกคนครับอย่างเงี้ยทุกคนต้องทำโหวตแล้วครับทุกคน
ที่ที่ ที่ดู
นี่
ไปแล้วให้โหวตให้โหวตช่องไหนชนะ
เนี่ยทุกคน โหวตโหวตที่ตัวไอเลยนะครับผมนะเนี่ยผมมีตัวเลือกให้สามตัวเลือกมีผมมีผมแล้วก็มีผมนะครับคุณสามารถโหวตได้
ไม่เลือกได้ขี้โกงมากเลย
<laughs> หยอกนั่นแหละถ้าคุณคิดว่าเพนกวินของใครสวยสุดนะ
ที่ดูดูมาเหมือนนกไอ้นี่เลยอ่ะ
นกอะไรเอ่ย
กดตัวไอเลยแล้วเดี๋ยวเราจะเอาผลโหวตมารวมกัน
นกอีก่อย
นกอีก๋อยคือนกอะไร
ว่าต้องเป็นตัวนี้แน่เลยอ่ะ
นกอีก่อยคือมันเป็นนกนกตัวขายาวๆไงนกอีก่อยอ่ะ
แต่ของแต่ของเราไม่ของ ของเราเนี่ยเป็นตัวเป็นตัวสุดๆแล้วโถ
ผมก็เป็นตัว
แหม ถ้ามาขนาดนี้ให้ผู้ชมตัดสินเลยดีกว่า นี
นี่คุณเออ
่ ให้ทุกคนพิมพ์คอมเมนต์ไว้เลยนะ
ถ้าคุณผู้ชม
เฮ้ยเฮ้ยขโมย
เฮ้ยขโมย
เฮ้ยใคร
ใครขโมย
เฮ้ยขโมยเฮ้ย
ใครใคร
มีคนขโมยเพนกวิน
ขโมยขโมย
<laughs> ไปแล้ว
ขโมย
วู้ไปดู
โอ้โห
ว่าติด <laughs> ติด speed ไปแล้ว
มามายืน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 
พี่ซิวครับปิดคลิปเลย
ยืนยืน
ปิดคลิปเลย
เอาเพนกวินพี่เป็น backdrop ไหมสวยดี
โอ้
ไม่เอา
<laughs> ทำไมพี่ทุกคนไม่เอาอามุมกำแพงก็ได้ดูเว้ย
เพนกวินเราสวยสุดแล้วผมบอกเลย
จ้า
ตีผมเนี่ยผมตีผม
ครับพี่ออมทีมเรามีความสามัคคีสูงสุดแล้ว
ใช่ไหมพุทธ เราเราต้องสูงใช่ความสามัคคีเราสูงสุดแล้วเราไม่เคยไปตีตีตีกับใครใช่ไหม
ใช่เราไม่เคยยิงปืนใหญ่ไปใส่ทีมไหนเลย
ใช่
<laughs> มีคนยิงอ่ะ ไม่ใช่พี่แล้วกัน
ใช่คือเขายิงอ่ะทุกคน
พูด มีคน
<laughs> โอเคครับ ก็จบไปนะครับกับกิจกรรมสร้างเพนกวินของแต่ละ channel นะ ตอนนี้ก็ก็ได้จบลงเป็นที่เรียบร้อยแล้วสำหรับใครที่คิดว่าช่องไหนสุดยอดในด้านใดๆบ้างสามารถพิมพ์คอมเมนต์ไว้ข้างล่างนี้ได้เลยนะครับ โอเคก็ไว้พบกันใหม่คลิปหน้า ขอบคุณที่รับชมนะครับ ขอบคุณช่อง ออมอูฟเอ้ย
ออมอุ๊บเหรอ
โอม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 
สองช่องรวมกัน
รวมกันเฉย
โอมโอมโอม
เอาไปเอาไป
โอมโอม
อืมปนกันหมดแล้ว
โอเค
เปลี่ยนจากช่องออมอูกับช่องอีกโอม
เบลเบล เอ็กโอเฟกาลิน โอเคก็ขอบคุณช่อง
ออมอุ๊บ
ohm oof แล้วก็ช่อง xaomsakarin ที่มา collab กับพี่ในวันนี้ด้วยนะครับขอบคุณมากครับโอ้ยมีพลูด้วย
เย่
เย้แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับทุกคนสวัสดีครับ
บายครับผม
บายครับจบด้วยภาพสวยๆ
กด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 ไปเรือกดไปเรือ
กดปล่อยเรือเหรออ่ะปล่อยเรือไปไป go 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 go
กดเลย
น้องกายน้อง
ไป
เฮ้ย
กาย
จะงอยหลุดอ่ะอิงเราไม่ได้ใส่จะงอยไว้เหรอ
กดไอ้นี่
จะงอยหลุดเฉย
ก็ซิล่าโผล่ขึ้นมาจากไหน
จังหวะ
ละ
โกติล่าโผล่ขึ้นมาจากน้
อุ้ย อุ้ยอะไรอ่ะ
เฮ้ยซิตี้
ำโอ้โอ้ โอ้ยซิตี้ซิตี้ทับเพนกวิน
เอ้ยซิตี้ไทยแลนด์
เพนกวิน
ซิตี้ไทยแลนด์
เพนกวินเฮล
เพนกวิน
พี่ไม่น่ารอดอุ้ยรอดเฉย
โอเคผมกดหยุดรหัสละ
โอเคเจอกันครับทุกคน
ผมกดหยุดรหัสละ
เพนกวิน
พี่จะไปกับเพนกวินสุดน่ารักตัวนี้
เพนกวินแหละ
อู้